สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับเอเวนที่ซ่า
พิซซ่า
วันนี้อยู่กับ Beat Up Simulator อ่าใช่ชื่อแบบ Beat Up Simulator แต่ชื่อตัวเองผิดด้วย บับตัวเรา
อืม
ครับ
อร่อย
บับ ติดไหม
เว้ยทำไมหินก้อนใหญ่จัง เว้ยบล็อกเลดี้เรีย
เอ้ยติดละติดละฉันรู้ อ่าอันนี้เป็นตัวละครของคุณสุดหล่อนะ ชื่อไอดีว่าพิงหนึ่งสามสองสี่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอ่านให้พิงหนึ่งหนึ่งสามสองสี่สามหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ เราแค่มาระบายความเครียดเอง สำหรับชื่อแมปชื่อแมปนี้มีชื่อว่า Beat Up Simulator ลองพูดรอบสอง Oh my god เอาไปทั้งขยะเอาไปขยะ ป้า ลาก่อยเติมมาไหม แบนแบนแบน อยู่ในเองได้ไหม เฮ้ย เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไม่ชี ดูดูตัวเองอยู่ใช่ไหม เบิร์น
Wanna buy a box of Thin Mints? Sure, I'll take two boxes. How about two million?
หาแมป นี่อันนี้ละ สนุกสุด อันนี้ใหม่สุดเลยอะ นี่ดูนี่
I'll take two boxes.
ให้ไปรับเองตอนเที่ยงครึ่ง
อ้าวคุณเอา
นี่โมง ไรแมว
มีคนมา
รับไปจ้า
คนมาใหม่
นี่แน่ ให้พี่เกตมาเล่นแบบนี้ใส่ชื่อนี้น่าจะเหมาะนะ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ในรหัส P I N K หนึ่งสามสองสี่สามหนึ่ง ถ้าใส่ถูกก็จะเป็นตัวเขียวๆนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อาจจะก๊อปไว้ให้แล้วกัน อืม select copy อ่ะ ประมาณนี้แล้วไอท่อนเนี้ย ไอตรงเนี้ย ก็ใส่ชื่อตัวเองอย่างเช่นเนี่ย ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ประมาณนี้เนาะ มันก็จะเปลี่ยนตัว
ฮะ ปิดเวอร์
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาระบายความเครียดกับตัวละคร ไอ ดี ของคนสุดหล่อ <laughs>
นอน
ประมาณนี้เนาะ
แค่อยากเข้าห้องน้ำ
สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะ สำหรับชื่อแมปก็ชื่อ Beat Beat Up Simulator เดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้คลิป บ๊ายบาย ดูไปก่อน